สวัสดีค่ะแม่จ๋านะคะ แม่จ๋าขอพูดในฐานะแม่จ๋าเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ที่ได้ฟังการอภิปรายของพรรคประชาชนหลากหลายท่าน ดิฉันขอออกความเห็นนิดนึงนะคะ ว่าถ้าไม่ใช่พรรคประชาชน ออกมาอภิปรายแต่ละท่าน ไม่ใช่แต่เฉพาะคุณโรม นะฮะไม่ใช่แต่เฉพาะคุณรังสิมันต์โรม ทุกท่านเลยที่ออกมาอภิปรายเนี่ย เราประชาชนคนไทยจะรู้ไหมเนี่ย จะรู้ความเน่าเฟะ ความอุบาทชาติชั่วของนักการเมือง ที่ผ่านมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น ไม่รู้ตั้งกี่คณะ ไม่รู้ตั้งกี่ปีกี่ชาติแล้ว เอางี้แล้วกัน เราจะรู้ไหมเนี่ย แล้วมันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ประชาชนคนไทยจะตาสว่างได้สักทีแล้ว ว่าการเลือกตั้งน่ะอย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่เงิน เพราะมันมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราและลูกหลานเรา เรื่องแล้วเรื่องเล่าเรื่องแล้วเรื่องเล่า แต่พอเลือกตั้งปั๊บ แม่งลืมหมด ดูอย่างเดียว ใบที่ให้สีอะไร สีแดง สีม่วง สีเทาอะไรก็ว่าไป นี่คือผลเสียระยะยาว นี่คือผลเสียระยะยาวที่ คนที่เห็นแก่เงิน ขาดจิตสำนึกอย่างรุนแรง ในการขายสิทธิ์ขายเสียงเวลามีเลือกตั้ง ที่ผ่านมารู้ไหม ไอ้คนที่เป็นนายทุน คนที่เป็นนักการเมืองเหี้ยๆบางคน ย้ำนะคะเหี้ยๆบางคน รวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว เป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน ก็ยังไม่รู้จักคำว่าพอ ทำร้ายประเทศชาติทำร้ายประชาชนทำร้ายอนาคตของเยาวชน อย่างไม่มีชิ้นดี อะไรที่ควรจะส่งเสริมสนับสนุนแม่งไม่ทำหรอก กลัวเด็กไทยจะฉลาด กลัวประเทศชาติจะเจริญ จากสติปัญญาของลูกหลานในอนาคตของเรา ตัวเองไม่ห่วงหรอกค่ะ ปีนี้ก็70แล้ว แต่ห่วงอนาคตของลูกหลาน ที่บรรพบุรุษ อันทรงคุณค่าของประเทศไทยหลากหลายท่าน ที่ได้ต่อสู้ที่ได้หวงแหนที่ได้รักษาไว้ให้เราจนถึงปัจจุบัน แม่งแต่ผู้นำบางคนในยุคปัจจุบัน สุด สุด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 ของความเห็นแก่ตัว สุดสุดของความอุบาท ใช้ทุกอย่างใช้อำนาจทุกอย่างที่มีในมือ กระทำทุกอย่างที่มีในมือ ขอให้ตัวเอง มีอำนาจ ขอให้ตัวเอง พูดง่ายๆว่า ไม่รู้จักคำว่าพอ ให้ตัวเองมี เข้ามาเพิ่มมาเข้ามาเติม จนไม่รู้จักจบจากสิ้น ถามสักคำตายเอาไปได้ไหม ตายเอาไปได้ไหมหลากหลายคนไหมที่เข้าอยู่ในคุกในตาราง หลากหลายประเทศไหมที่มีให้ดู กี่โมเดลแล้วที่มีให้ดูแม่งกางเกงในยังใส่ไม่ทันสัตว์ หัดดูเป็นตัวอย่างบ้าง นี่คือผลพวงจากการที่เลือกคนผิดเข้าไป ถ้าเราประชาชนไม่สนับสนุนสักอย่าง ไม่มีสิทธิ์หรอกไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ไม่มีสิทธิ์หรอก ไม่มีสิทธิ์เกิดหรอกแล้วเป็นไงล่ะ ตกลงประเทศไทยนี่นะที่อยู่ได้ทุกวันนี้ ต้องมีธุรกิจเฉพาะสีเทาสีดำเลยถึงจะอยู่ได้แล้วคนที่ทำมาหากินที่เขาทำมาหากินบริสุทธิ์ล่ะ พากันเจ๊ง พากันปิดร้าน พากันพูดง่ายๆว่าปิดกิจการไปทีละคนทีละคนทีละคน เราจะต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้เลยในอนาคต เฮ้ยประเทศไทยคืออะไรอ่ะ ประเทศไทยคืออะไร ถามคำเดียวเคยคิดถึงตรงนี้กันบ้างไหม ตกลงที่อยู่ได้ขณะนี้หรืออนาคตอันใกล้นี้ต้องเป็นธุรกิจสีเทาเหรอ สัตว์ กูละแค้นใจจริงๆเลยคนที่จะมาหากินสุจริตนี่แม่งอยู่ยาก อยู่ยากทุกวันอยู่ยากทุกวันแล้ว เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะนักการเมืองก็เพราะผู้มีอำนาจบางคน ไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่รู้จักคำว่าพอไม่รู้คำว่าสัจธรรมเลยไม่รู้เวรไม่รู้กรรมไม่รู้เหี้ยไม่รู้ห่าอะไรเลยไอ้พวกที่แก่กะโหลกแก่กะลาเนี่ย ได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวา แล้วร่วมมือกับไอ้พวกง่ายๆไอ้พวกตัวเหี้ยตัวอุบาททั้งในประเทศและต่างประเทศ มีที่ไหนอ่ะโอ้โหคณะรัฐบาลชุด ไอ้ชุดอุบาทที่ผ่านมาน่ะ ที่ผ่านมาเอางี้แล้วกัน จะเป็นคณะไหนไปดูเองแล้วกัน ประเคนถนนสี่เลน ต้องเรียกคำว่าประเคน ประเคนถนนสี่เลนแม่งแหมเอ้ยใส่พานแม่งถวาย ไปถึงไหน คอเซ็นเตอร์ของ วุ้นเส้น โอ้โห มึงมาดูบางตำบล บางหมู่บ้าน ถนนควายจะเดินยังไม่มีไอ้สัตว์ มึงก็สมองส่วนไหนคิดไอ้ควาย เงินที่มึงเอาไปสร้างเงินภาษีของประชาชนไม่ใช่เงินคนพ่อคนแม่มึง อย่ามาบอกว่าขนส่งการเกษตรทุเรศควายเท่านั้นเลยที่เชื่อมึงอ่ะสัตว์ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดเอาส้นตีนคิดเหรอ เงินพ่อมึงก็เปล่าที่ไปสร้างนั่นน่ะเงินพ่อมึงก็เปล่า เงินประชาชนทั้งนั้นเลย บางอำเภอบางตำบลมึงไปแหกตาดูสิ มึงไปแหกตาดูควรจะสร้างแม่งกับไม่สร้าง นี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าพวกมึงอ่ะ มีส่วนได้ส่วนเสีย กับไอ้พวกไอ้ คอลเซ็นเตอร์ทั้งหลาย ไอ้ธุรกิจสีดำสีเทาทั้งหลายของไอ้วุ้นเส้นเนี่ยนะ พวกมึงต้องมีส่วนได้ส่วนเสีย เกือบจะพูดง่ายๆเลยว่าไอ้ทุกคณะที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พวกนักการเมืองเหี้ยๆต้องบอกว่าเหี้ยๆบางคนนะเข้าใจภาษาไทยนะ ไม่ได้สนสีสนแปรสนฟ้าสนดินสนอะไรเลยว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ มึงอายุเท่าไหร่แล้ว มึงอายุเท่าไหร่กันแล้วแต่ละคน มึงเห็นไหมมีใครใหญ่กว่ากรรมไหม กรรม มันสนองมาในรูปแบบต่างๆมันสนองมาในรูปแบบต่างๆมันอาจจะไม่เกิดกับตัวมึงหรอก แต่มันจะเกิดกับคนรอบข้าง มันจะเกิดสิ่งต่างๆ ที่ทำให้มึงไม่มีความสุข จำไว้นะ ว่าไม่มีใครใหญ่กว่ากรรม วันนี้แม่จ๋าอาจจะพูดยาวนิดนึง มันอัดอั้นเหลือเกินมันอัดอั้นมาหลายวันแล้ว ยิ่งดูก็ยิ่งอัดอั้นอะไรเนี่ย ภาษีกูเสียไปเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรอ่ะ เศรษฐกิจค่อยๆพังชิบหายทีลงไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง มันเกิดจากอะไรอ่ะใครแม่งจะมาเชื่อมั่นวะ โอ้โหแม่ง รัฐบาลแม่งเหมือนกับเล่นขายของ ไม่มีเสถียรภาพเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน2 ปีแม่งเปลี่ยนกี่คนแล้ว แล้วประเทศที่ไหนอ่ะเขาจะมาลงทุน อยู่ได้แต่ธุรกิจสีเทาสีดำ แล้วคนที่เขาทำมาหากินสุจริตล่ะ SME จะอยู่ยังไง SME เป็นตัวเชื่อมนะ เป็นตัวเชื่อมที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจนะ มึงเข้าใจกันบ้างไหมอ่ะ ไอ้พวกสัตว์ทั้งหลายพวกควายทั้งหลายอ่ะมึงเอาแต่พวกมึงอยู่ได้ ไม่รู้จักคำว่าพอ ตายรู้จักกันไหม เตรียมตัวตายกันบ้างหรือยัง เตรียมตัวตายกันบ้างหรือยังถามสักคำสิ มันเกินบ้านเกินเมืองเกินหลายๆเรื่องหลายๆราว ไม่เคยเห็นหัวประชาชนแต่เวลาหาเสียง แต่เวลาพูดในสภาเพื่อความอยู่รอดของประชาชนเพื่อประชาชนไอ้สัตว์มึงหยุดพูดคำนี้ตั้งทีกูรำคาญ มึงเข้าใจไหมกูรำคาญ